สนับสนุนโดย GG Live แอปข่าวบอลสุดเทพตัวใหม่ใช้ไหลที่สุดทั้งข่าวบอล live score และเกมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกที่มีเงินรางวัลแจกให้อันดับหนึ่งสัปดาห์ละ 1 ล้านบาท เบลขอบสนามรอไปให้รางวัลคุณด้วยตัวเอง อย่ารอช้ากด sub แค่ 99 บาทเท่านั้นโหลดเลยแอป GG แอปฟุตบอลที่กำลังจะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทย
Don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look, straight from the mud like Ruby.
ในที่สุดก็เป็นไปตามคาดเมื่อสิงห์บลูเชลซีปิดดีลเสริมทัพนักเตะรายที่ 6 นั่นคือไคฮาแวตจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาด้วยค่าตัวเป็นสถิติสโมสรที่ 72 ล้านปอนด์วันนี้นะครับขอบสนาม special เรื่องเฟียวเรื่องมาเล่าอยากทำก็คือสิ่งที่เชลซีจะได้ประโยชน์จากผู้ชายที่ชื่อว่าไคฮาแวตในราคา 72 ล้านจะมีอะไรบ้างเราไปฟังกันทีละข้อเลยนะจ๊ะเริ่มจากผลงานกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไคฮาแวตเป็นนักเตะที่โตมาจากอะคาเดมี่ของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยตรงและตลอดระยะเวลา 4 ปีในรั้วไบอารีนาพี่แกก็มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆทั้งเรื่องของฝีเท้าและผลงานในสนามปัจจุบันไคฮาแวตได้รับการยกย่องอย่างมากเรื่องของฝีตีนและความครบเครื่องเรื่องทักษะ skill ต่างๆเขาเป็นนักเตะที่มีความครีเอทีฟสูงมากสามารถสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ดีมีความรวดเร็วคล่องตัวสูงเวลาไปกับบอลเทคนิคก็โคตรคุณภาพแถมยังมีส่วนสูงถึง 189 เซนติเมตรแน่นอนว่าเราสามารถหวังผลจากลูกกลางอากาศคนนี้ได้แน่ๆซึ่งสื่อในเยอรมันหลายสำนักนะครับชอบเอาชื่อของไคฮาแวตไปเปรียบกับเมซุตโอซิลบัลลักโทนี่โครสอาตูโรวีดาลและนอกจากนี้นะครับไคฮาแวตยังมีสถิติการพังประตูที่ดี 2 ซีซั่นหลังสุดกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพี่แกยิงไป 38 ประตูจากการลงเล่น 87 นัดอัดไปอีก 16 แอสซิสต์ซึ่งดูจากโปรไฟล์ของพี่แกแล้วนับว่ามีประโยชน์กับเชลซีมากๆแน่เพราะถ้าเชลซีได้ตัวฮาแวตไปสร้างสรรค์เกมดีๆแบบนี้เชื่อได้เลยว่าเกมรุกของเชลซีจะมีมิติใหม่ๆให้แฟนบอลได้ยลโฉมกันอย่างแน่และมันก็ยังสามารถหวังผลเรื่องของการใส่ชื่อบน scoreboard ได้อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นในกรอบนอกกรอบพี่แกชอบหมดเรื่องที่ 2 ความสารพัดประโยชน์อย่างที่ทราบกันนะครับว่าไคฮาแวตเป็นนักเตะที่มีความครบเครื่องเรื่องทักษะ skill ต่างๆอีกทั้งยังสามารถประจำการตำแหน่งไหนไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแนวรุกริมเส้นตลอดจนกองหน้าตัวเป้าพี่แกเหมาหมดแต่ถ้าจะพูดถึงตำแหน่งที่ไคฮาแวตถนัดสุดนั่นเป็นตำแหน่งผู้เล่นเบอร์ 10 ซึ่งส่วนใหญ่นะครับซีซั่นที่ผ่านมากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพี่แกมักถูกจับไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าอยู่บ่อยๆเพราะเควินโฟลันชอบเจอปัญหาโรคเดี้ยงเวียนมาทักทายและไคฮาแวตเองก็รับผิดชอบกับหน้าที่กองหน้าตัวเป้าได้โคตรดีเท่ากับว่าในระบบ 4-3-3 ของแฟรงค์แลมพาร์ดตามคาดการแล้วพี่ไคน่าจะยืนเป็นมิดฟิลด์คอยสนับสนุน3แนวรุกอย่างคริสเตียนพูลิซิชปีกซ้ายฮาคิมซีเยกปีกขวาและกองหน้าตัวเป้าจะเป็นติโมแวนเนอร์ถ้าเกิดมีใครสักคนเจ็บติดโทษแบนหรือลงสนามไม่ได้นะครับพี่ไคฮาแวตจะสามารถโยกไปแทนที่ได้ทั้งหมดมันเลยทำให้แฟรงค์แลมพาร์ดแทบไม่ต้องปวดกระบาลในการจัดทัพทุกตำแหน่งที่ว่ามานี้ไคฮาแวตเคยเล่นมาแล้วทุกบทบาทและก็โชว์ฟอร์มได้ดีทุกบทบาทเช่นเดียวกันครับเรื่องต่อมาอายุการใช้งานการลงทุนไปมากมายถึง 72 ล้านปอนด์เป็นค่าตัวระดับสถิติสโมสรนอกจากเรื่องศักยภาพฝีตีนแล้วไคฮาแวตสามารถอยู่กับเชลซีได้ยาวๆเป็น 10 ปี เป็นโปรเจกต์สำคัญสำหรับอนาคตของสโมสรได้ เพราะปัจจุบันนะครับพี่แกอายุเพียง 21 ปีเท่านั้น เขาไม่ใช่นักเตะที่โตมากับเชลซีแต่ทว่าเขาสามารถเติบใหญ่และกลายเป็นหนึ่งในตำนานของสโมสรแห่งนี้ได้ด้วยอายุเพียงแค่นี้ใครสามารถเก่งได้อีกเยอะมาก ยิ่งได้อยู่ในมือของแฟรงค์แลมพาร์ดที่ได้ชื่อว่าเป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของเชลซีและปีก่อนแฟรงค์แลมพาร์ดเพิ่งจะปั้นมาหลายคนไม่ว่าจะเป็นแทมมี่อับราฮัมเมสันเมาส์และมันก็ค่อนข้างน่าสนใจมากว่าพี่แกจะปั้นไคฮาแวตออกมาได้ในรูปแบบไหนกันแน่เรื่องต่อมามาตรฐานฟุตบอลเยอรมัน เจ้าหนูฮาแวตนั้นเป็นนักเตะที่มีของเยอะและก็ฉายแววได้ดีมาตั้งแต่ยังเด็กนั่นก็เป็นเพราะว่าวงการฟุตบอลเยอรมันเขาวางรากฐานมาดีมากๆ พวกเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดกับนักเตะและปูพื้นมาตั้งแต่นักเตะยังเด็กอยู่ ลองสังเกตดูดีๆสิครับว่าทำไมนักเตะเยอรมันตลอดช่วงที่ผ่านมา มันมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นตั้งแต่เด็กยันโต ซึ่งมันก็ต้องยกเครดิตให้กับวงการฟุตบอลบ้านเขาแหละครับ และมันก็ไม่น่าแปลกใจอะไรที่ทีมชาติเยอรมันในทุกวันนี้ยังคงเป็นทีมชาติที่ดีที่สุดเบอร์ต้นๆของโลกใบนี้เรื่องสุดท้ายนักเตะเยอรมันของเชลซีในประวัติศาสตร์ของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับผมพวกเขามีนักเตะเยอรมันทั้งหมด 5 คนด้วยกัน ประกอบไปด้วยโรเบิร์ตฮูดมิเชลบัลลักมาโกมาเรนอังเดชูเล่และอันโตนิโอโรดิเกอร์โรเบิร์ตฮูดถือว่าเป็นนักเตะอยู่ในยุคคลาดิโอรานิเอรี่แต่ไม่ได้โอกาสเยอะมากเท่าไหร่จึงไม่แปลกที่หลายๆคนจะไม่รู้ว่าโรเบิร์ตฮูดเป็นนักเตะเก่าของเชลซีมาก่อนมิเชลบัลลักก็ถือว่าชีวิตดีที่เชลซีพี่แกย้ายมาจากบาเยิร์นแบบไม่มีค่าตัว และก็เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญในแผงมิดฟิลด์ตลอด 4 ปีนะครับผมพาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมา1สมัย FA คัพ2สมัยลีกคัพ1สมัย มันจะ perfect กว่านี้ถ้าปี 2008 เชลซีไม่ยิงจุดโทษแพ้แมนยูในรอบชิง UCL แต่ทว่ามาโกมารินนี่หนักสุดนี่เป็นนักเตะที่มีจุดเด่นที่มีความรวดเร็วคล่องตัวสูงมากเท้าไว skill สูง ได้รับฉายาว่าเป็นลีโอเนล Messi แห่งเยอรมันแต่ทว่าพอย้ายมาดันทะลึ่งปรับตัวหาอะไรไม่ได้และก็ถูกปล่อยตัวยืมไปให้ทีมอื่นเรียบร้อยขณะที่อังเดชูเล่อยู่กับเชลซี2ปีในช่วง 2013 ถึง 2015 เขาไม่ใช่นักเตะที่โดดเด่นอะไรมากนักเป็นตัวจริงบ้างสำรองบ้างแต่ก็มีหลายๆครั้งนะครับที่เขาลงมาแล้วยิงประตูสำคัญสำคัญปิดท้ายที่อันโตนิโอโรดิเกอร์ซึ่งปัจจุบันเขาเป็นผู้เล่นเซนเตอร์แบ็กที่ดีสุดของเชลซีรักษามาตรฐานได้โคตรดีซึ่งไคฮาแวตนะครับจะชีวิตดีตามรอยเพื่อนๆพี่ๆคนอื่นได้ไหมอันนี้ก็ต้องเป็นคำถามที่ทีมงานเชลซีต้องหาคำตอบให้เจอเร็ววันล่ะครับแล้วคุณล่ะครับคิดว่าพี่ไข่รุ่งกับเชลซีหรือไม่และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราได้ด้า